ข้าวยำกุ้งจ่อมนะจ๊ะ นี่ กุ้งจ่อมไปเลยลงไป ข้าวยำกุ้งจ่อมเพราะกุ้งจ่อมเราอ่ะ มันเหลือแต่น้ำแล้ว แต่น้ำมันอร่อยมากชิมแล้วเมื่อกี้มันเลิศ เลิศมาก นี่เลยจ้ะ ตอนมันเอาไว้ทำน้ำพริกตอนเย็น นี่แล้วก็คลุกเลย โอ้ my god เธอไม่ต้องบีบมะนาวนะ กุ้งจ่อมมันเปรี้ยวแล้ว มีแค่ พริก สด พริกแห้ง พริกผงนะ หอมแดงซอยแล้วก็ ใส่น้ำกุ้งจ่อมลงไป กินกับผักแหนมก็ได้ เช่นแตงกวา ดีมาก มันดีมากเลยอะ